โอเคครับกันนะครับเนาะวันนี้ก็จะมาแชร์นะครับอ่าเกี่ยวกับประเด็นดราม่านะครับเรื่อง intermittent fasting หรือ ไอ เอฟ นะครับเมื่อเดือนมีนานะครับสัปดาห์ที่แล้วนะครับเนาะก็ประเด็นนี้นะครับมีคนพูดถึงมากมายนะครับว่า ไอ เอฟ ดีหรือไม่ดียังไงควรทำไม่ควรทำยังไงนะครับเนาะถ้าใครติดตามนะครับก็จะเห็นว่าบรรดา Celebrity นะครับเนาะก็เข้ามาให้ความเห็นกันมากมายนะครับกันไม่ใช่ Celebrity นะครับแต่ก็อันนี้ก็เตรียมไว้ให้ข้อมูลนะครับสำหรับวันพุธนี้นะครับก็เลยเอามาแบ่งปันลงช่อง YouTube ประเด็นมันเริ่มมาจากตรงนี้ครับก็คือทางสมาคมโรคหัวใจของอเมริกานะครับเขาก็ได้เปิดภาพโปสเตอร์อันนี้มานะครับซึ่งเขาบอกว่าการที่เราทำ ไอ เอฟ นะครับเนาะทำให้เรามีความเสี่ยงกับการเป็นโรคหัวใจเราก็เสียชีวิตเนี่ยมากขึ้นถึง เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยในตัวงานวิจัยที่ถูกพูดถึงนะครับเนาะก็มี detail ออกมานะครับแต่ว่าก็ยังถือว่าไม่เยอะเป็นงานวิจัยที่เก็บข้อมูลนะครับเนาะถึง สิบห้า ปีเลยนะครับเขาก็มี detail ตามนี้นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับอยากจะบอกว่างานวิจัยอันนี้นะครับมันก็มีจุดบอดหลายเรื่องที่ถูกพูดถึงบอกว่า งานวิจัยนี้นะครับเนาะยังไม่ถือว่าเป็น finalize นะครับยังไม่ถือว่าเป็นที่สุดนะครับยังไม่ถือว่าเป็นข้อสรุปที่จะฟันธงได้ว่า ไอ เอฟ ดีหรือไม่ดีนะครับเพราะว่าอะไรครับถ้าเข้าไปดูใน detail นะครับอยากจะเห็นว่าตัวงานวิจัยนี้นะถูกพูดถึงนะครับใน Scientific Conference Meeting นะครับไม่ยังไม่ได้รับการตีพิมพ์ลงวารสารการแพทย์ใดๆนะครับเนาะก็ก็คือเป็นงานวิจัยที่พูดพูดถึงใน conference เฉยๆนะครับเนาะแต่โอเคมีการเก็บข้อมูลการวิจัยจริงๆนะครับเจ้าตัวข้อมูลที่เก็บนะครับเนาะก็เป็นการเก็บข้อมูลย้อนหลังของฐานข้อมูลเป็นกลางนะครับอเมริกานะครับแล้วก็รวมถึงนะครับเป็นแบบสอบถามย้อนหลังนะครับซึ่งถามถึงนะครับแค่สองครั้งในหนึ่งปีแรกของการเก็บข้อมูลนะครับเนาะมันก็เป็นไปได้นะครับว่าโอ้แบบสอบถามที่ถามแค่สองครั้งนะครับคนอาจจะให้ข้อมูลพลาดหรือลืมข้อมูลตอนที่เขาไปแล้วนะครับที่สำคัญนะครับเนื่องจากมันเป็นการแบบเป็นแบบสอบถามนะครับย้อนหลังนะครับมันไม่ได้หมายความว่านะครับตอนที่คนที่ถูกเก็บข้อมูลนะครับตลอดเวลาเขาจะทำ ไอ เอฟ มาตลอด สิบห้า ปีไม่ใช่นะครับเนาะเออฉะนั้นอันนี้นะครับก็ถือว่าอ่าเป็นฐานข้อมูลที่แน่นนะครับแต่ว่ายังไม่ได้เป็นข้อมูลที่ชี้ชัดประเด็นได้นะครับว่าการทำ ไอ เอฟ นั้นดีหรือไม่ดีนะครับส่วนอันที่สามเนี่ยค่อนข้างจะเป็นเรื่องการเมืองนิดหนึ่งก็คือคนที่ทำงานวิจัยนี้นะครับก็ชื่ออ่าวิกเตอร์ชงนะครับเนาะก็เป็นเป็นนักวิทยาศาสตร์นะครับอยู่ที่จีนนะครับเนาะซึ่งงานวิจัยนี้นะครับก็ อ่าทำที่มหาวิทยาลัยเชียงเซี่ยงไฮ้นะครับเนาะไม่ได้มาทำที่อเมริกานะครับฉะนั้นการที่มันอยู่ข้ามประเทศทำข้ามประเทศนะครับเราสามารถมองอย่างสงสัยได้ในหลายๆเรื่องนะครับแต่ว่าไม่ได้หมายความว่าทำวิจัยข้ามประเทศไม่ได้นะครับเขาก็ทำกันนะครับเพียงแต่ว่า การที่มันมีประเด็นระหว่างจีนอเมริกาอะไรพวกนี้นะครับ มันก็เลยอาจจะเป็นจุดที่ไม่สามารถชี้ชัดได้ว่ามันหรือมันอาจจะถูกรบกวนก็ได้นะครับ ทีนี้อยากจะบอกว่าก่อนหน้านี้มีการทำวิจัย ไอ เอฟ มากมายนะครับเนาะก็มีทั้งอันที่เห็นด้วยและอันที่ไม่เห็นด้วยนะครับเนาะอย่างอันนี้ของมหาวิทยาลัยจอห์นฮอปกินส์นะครับก็เขาก็มา เขาก็มาตีแผ่นะครับเนาะว่าเอ้ยการทำ ไอ เอฟ เนี่ยมีข้อดีมีประโยชน์ยังไงนะใครที่อยากศึกษานะครับเนาะเออ ไอ เอฟ ก็แนะนำไปอ่านที่ของนี้นะครับก็จะเข้าใจมากขึ้นนะครับ ทีนี้กันก็สรุปมานะครับ ไอ เอฟ เนี่ยครับมันเป็นแรงบันดาลใจนะครับที่เกิดขึ้นมาจากการที่แนวคิดที่ว่าเออเมื่อ ห้าสิบ ปีที่แล้วนะครับในสมัยที่ยังไม่มีร้านสะดวกซื้อ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับยังไม่มีอินเทอร์เน็ตนะครับการ entertain ของผู้คนนะครับก็คือดูตามสถานีโทรทัศน์แล้วสถานีโทรทัศน์เนี่ยก็จะปิดประมาณ สี่ห้า ทุ่มนะครับแล้วก็เปิดอีกทีช่วงเช้าตรู่นะครับนั่นมันทำให้คนนะครับเข้านอนค่อนข้างไวนะครับเนาะไม่ได้มีแบบว่าออกไปกินอะไรกลางคืนบ่อยๆครับนั่นหมายความว่าทำให้คนนะครับมีการกินที่ช่วงเวลาการกินเนี่ยน้อยลงนะครับกว่าคนยุคปัจจุบันนะครับซึ่งการที่พอเขากินน้อยลงนะครับมันก็เลยถูกเปรียบเทียบกับยุคปัจจุบันนะครับซึ่งคนสามารถกินได้ตลอดเวลาแต่เมื่อก่อนกินมีช่วงเวลากินนะครับที่ค่อนข้างจำกัดมันไม่เหมือนสมัยนี้นะเมื่อคนมีเวลากินน้อยลงนะครับ ก็สามารถทำให้ได้อาหารน้อยลงแคลอรี่ก็น้อยลงนะครับซึ่งมันก็เป็นเหตุผลที่ว่า คนสมัยก่อนนะครับอาจจะมีสุขภาพที่ดีมีรูปร่างที่ดีนะครับเพราะอะไรครับ เพราะว่าเขามีช่วงเวลาการกินน้อยลงนะครับพอมีช่วงเวลาการกินน้อยลงเนี่ยพลังงานที่ได้รับก็น้อยลงอีกทั้งการกินที่น้อยลงบางทีก็ได้รับสารพิษน้อยลงด้วยนะครับเนาะสารพิษจากอาหารนะครับและที่สำคัญเขาก็มีช่วงเวลาให้ร่างกายจัดการกับอาหารที่กินไปนะครับค่อนข้างนานนะครับพูดง่ายๆว่า จริงๆแล้วนะครับสิ่งที่มัน work มากๆนะครับก็คือเรื่องของพลังงานที่เรารับจากอาหารน้อยลงอันนี้จะเป็นเหตุผลปัจจัยหลักๆเลยนะครับที่ทำให้เรามีรูปร่างที่ดีหรือลดน้ำหนักได้นะครับเนาะซึ่งอันนี้ถามว่ามันเกี่ยวกับ ไอ เอฟ ไหม ไอ เอฟ ก็อาจจะมีส่วนช่วยนะครับเนาะให้เราเนื่องจากเรามีการจำกัดช่วงเวลากินนะครับแต่มันก็ไม่ได้หมายความว่า ไอ เอฟ จำเป็นต้องทำนะครับถ้าเรามีการควบคุมอาหารที่ดีได้อยู่แล้วนะครับเนาะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ไอ เอฟ นะครับมามีชื่อเสียงมากๆเลยนะครับช่วงหนึ่งนะครับก็คือช่วงที่บรรดา ซี อี โอ นะครับของสตาร์ทอัพใน Silicon Valley นะครับหรือว่า เซเลบริตี้ดังๆที่มีชื่อเสียงนะครับหันมาใช้ ไอ เอฟ ในการดูแลตัวเองนะครับด้วยเหตุผลที่ว่าเป็นวิธี diet ที่สามารถทำให้รูปร่างดีนะครับลดน้ำหนักได้นะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับ พวกเขารู้สึกว่าเขาสามารถทำงานได้ดียิ่งขึ้นนะครับมันจนเกิดทฤษฎีขึ้นว่า ไอ เอฟ นะครับ นอกจากทำให้น้ำหนักควบคุมได้ดีแล้วนะครับ ยังอาจจะช่วยให้ดึงความสามารถของสมองและร่างกายออกมาใช้ได้มากกว่าปกตินี่นะครับเนาะโดยส่วนตัวนะครับ งานวิจัยจุดนี้นะครับ มันก็ยังมีค่อนข้างคลุมเครือนะครับ แต่ถ้าการจะกลับไปทำ ไอ เอฟ ครับกันเคยทำแล้วนะครับเนาะแต่ว่าถ้าจะกลับไปทำ ไอ เอฟ อีกครั้งนะครับ กันก็จะทำเพราะเหตุผลนี้นะครับเนาะเพราะรู้สึกว่าเออมันน่าสนใจนะครับ มันทำให้เรา อ่าสามารถดึงศักยภาพของสมองของร่างกายออกมาใช้ได้มากขึ้นนะครับ ซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ตัวงานวิจัยมันก็มีนะครับ แต่ตัวสิ่งที่กันรู้สึกว่าเออมันมันก็ไม่แปลกนะครับ ที่คนทำ ไอ เอฟ นะครับ จะทำงานได้ผลลัพธ์ได้ productive มากขึ้นนะครับ มันมีสาเหตุง่ายๆเลยนะครับอ่าเดี๋ยวกันให้ดูรูปนี้นะครับ รูปนี้ก็คือนะครับ สมมุตินะครับในหนึ่งวันนะนอนแปดชั่วโมงนะครับ นอนเนี่ยแปดช่องนะครับ ทำงานแปดชั่วโมงแล้วเวลาที่เหลือนะครับเราก็เป็นเวลาของอย่างอื่นนะครับเราก็สมมุติเรา ตีง่ายๆก่อนนะครับ กินมื้อเช้าหนึ่งชั่วโมง มื้อกลางวันหนึ่งชั่วโมง มื้อเย็นหนึ่งชั่วโมงนะครับเนาะ อ่ะถ้าเราเปลี่ยนมื้อเย็นนะครับ ไม่กินนะครับเนาะแล้วเราเอามาเพิ่มเวลาทำงานนะครับ เราจะได้เวลาทำงานเพิ่มขึ้นนะครับ วันละหนึ่งชั่วโมงใช่ไหมครับเนาะ หนึ่งปีมีห้าสิบสองสัปดาห์นะครับเนาะแล้วเราสมมุติเราทำงานที่สัปดาห์ละห้าวันนะครับ เราจะมีเวลาเพิ่มขึ้นนะครับสองร้อยหกสิบชั่วโมงที่เพิ่มมาในหนึ่งปีนะครับ แล้วถ้าเราทำงานแปดชั่วโมงครับ เราเอาสองร้อยหกสิบหารแปดนะครับ นั่นเท่ากับว่าเราจะมีเวลาในการทำงานเพิ่มขึ้นในหนึ่งปีนะครับ เกือบเดือนเลยนะครับ เท่ากับ สามสิบสองจุดห้า วันในหนึ่งปี มันเลยไม่แปลกครับ คนที่ทำ ไอ เอฟ นะครับ ถ้าเขาเอาเวลาส่วนนี้ไปทำงานนะครับ มันก็มันจะได้ผลงาน productive มากขึ้นอยู่แล้วนะครับ อันนี้เป็นเรื่องปกติที่คิดคำนวณได้นะครับ แต่ไม่ได้หมายความว่าการที่ ไอ เอฟ ช่วยดึงความสามารถของสมองความสามารถของร่างกายออกมาไม่เป็นจริงนะครับ อันนี้มันต้องรอการพิสูจน์ค่อนข้างเยอะนะครับ กันก็เลยไม่ถูกไม่ได้ยกมาพูดถึงนะครับ ทีนี้เรามาดูนะครับว่ากระบวนการ ไอ เอฟ นะครับ มันทำมีการทำงานกับร่างกายอย่างไรนะครับ นอกเหนือจากเรื่องของการรับแคลอรี่ให้น้อยลงนะครับเนาะอ่ามันก็จะมีกระบวนการอย่างนี้ครับ อ่า ไอ เอฟ นะครับเนาะ based on นะครับทฤษฎีนะครับเขาก็จะ based on ระดับน้ำตาลในเลือดนะครับ แล้วก็ฮอร์โมนอินซูลิน เพราะเขาจะมีทฤษฎีที่ว่า ถ้าเรามีการทานอาหารนะครับที่มีแคลอรี่นะครับเนาะร่างกายเนี่ยก็จะมีระดับน้ำตาลในเลือดที่เพิ่มขึ้นนะครับเนาะเมื่อระดับน้ำตาลในเลือดเพิ่มขึ้นนะครับ ก็จะหลั่งฮอร์โมนเจ้าฮอร์โมนอินซูลินเนี่ยครับออกมานะครับจากตับอ่อนนะครับ ซึ่งตัวฮอร์โมนอินซูลินนะครับก็เป็นฮอร์โมนที่ทำให้กระบวนการสะสมของไขมันหรือกระบวนการเสื่อมใดๆของร่างกายนะครับมันมันเกิดขึ้นมากขึ้นนะครับเนาะทั้งนี้ทั้งนั้นครับเมื่อเรา สามารถ เว้นอาหารนะครับเนาะช่วงที่เราเว้นอาหารนะครับ เราก็จะ อันนี้คือช่วงกินนะแต่พอช่วงที่เราเว้นอาหารนะครับ ระดับน้ำตาลในเลือดลดลงนะครับ สิ่งที่จะออกมานะครับ เมื่อลดถึงจุดหนึ่งนะครับ ก็คือตับอ่อนนะครับ จะ หลั่งฮอร์โมนที่ตรงกันข้ามกับอินซูลินนะครับ ก็คือฮอร์โมนกลูคากอนนะครับ ซึ่งฮอร์โมนกลูคากอนนะครับ เป็นฮอร์โมนที่ ช่วยเอาคาร์โบไฮเดรตนะครับ มาในรูปของไกลโคเจนนะครับ ทำให้ เราสามารถเป็นเปลี่ยนสังเคราะห์กรดอะมิโนนะครับ ต่างๆนานานะครับ พูดง่ายๆว่าทำให้เรามีรูปร่างที่ดี ทำให้เราใช้ร่างกายที่ซ่อมแซมร่างกายได้ดีขึ้นด้วยนะครับเนาะ ตรงส่วนนี้นะครับ ฮอร์โมนกลูคากอนนะครับ สำหรับคนที่ออกกำลังกายนะครับ เราก็จะทราบกันดีว่าจริงๆแล้วนะครับ fasting นะครับ ไม่ใช่หนทางเดียวที่จะมีฮอร์โมนกลูคากอนหลั่งมานะครับเนาะ ฮอร์โมนกลูคากอนนะครับ จะหลั่งออกมาในเมื่อเราออกกำลังกายนะครับ อยู่แล้วนะครับเนาะ แต่ว่าจะหลั่งออกมามากๆ เมื่อเวลาที่เราใช้แรงมากๆนะครับ หรือการออกกำลังกายที่หนักนะครับ หรือการออกกำลังกายต่อเนื่อง เก้าสิบ นาทีนะครับ หรือ การทำ cardio เข้มข้นนะครับ High Intensity Interval Training นะครับ เราก็จะทำให้เราหลั่งฮอร์โมนกลูคากอนที่ออกมานะครับ แล้วก็ตัวฮอร์โมนกลูคากอนที่ออกมานะครับ ก็จะช่วยให้จัดการกับร่างกายนะครับ ได้ดีขึ้นนะครับ จะเห็นว่า คนที่ออกกำลังกาย หนักๆนะครับเนาะ ถ้าเขาดูแลตัวเองด้านอื่นดีด้วยนะครับเนาะ เขาก็จะมีรูปร่างที่ดีนะครับเนาะ ส่วนหนึ่งก็เพราะเจ้าฮอร์โมนกลูคากอนอันนี้นะครับ ทีนี้ทั้งนั้นนะครับ ก็อยากจะบอกว่ามันไม่ใช่เหตุผลเดียวไงครับ ที่ฮอร์โมนกลูคากอนจะออกมาในตอนที่เรา fasting เท่านั้นนะครับ มันก็มีพอมีวิธีอื่นนะครับ ทีนี้ถ้าเราจะทำ intermittent fasting หรือทำ ไอ เอฟ นะครับก่อน สิบหกทับแปด ก่อนนะครับเนาะ อ่า ถ้าเราจะเริ่มทำพื้นฐานนะครับ เราเราควรจะอดที่มื้อไหนดีนะครับ อ่า ในช่องของ The Standard Podcast นะครับเนาะ ก็มีรายการ Talk to Toe นะครับเนาะ ก็มีอยู่ อี พี หนึ่งที่พูดถึงเรื่องนี้ไว้นะครับ เขาก็มีงานวิจัยที่ออกมาเล่านะครับเนาะ ก็บอกว่า อ่า ระหว่างคนที่ skip มื้อเช้ากับคนที่ อ่า skip มื้อเย็นนะครับ ปรากฏว่าคนที่ skip มื้อเย็นก็คือทานมื้อเช้าเนี่ย ในช่วง ไอ เอฟ ก็คือเริ่มทานตั้งแต่ เก้าโมงนะครับ แล้วเขาทำในงานวิจัยเขาเขาเขาทำ fasting เขาทำ feed นะครับ คือกิน เก้า ชั่วโมงนะครับเนาะ ทีนี้คนที่ยังทานมื้อเช้าอยู่นะครับ สามารถลดไขมันได้ดีกว่าคนที่ ไม่ได้ทานมื้อเช้านะครับ แต่ว่าไปทานมื้อเย็นนะครับ ถึง สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ฉะนั้นการแนะนำถ้าคนจะทำ fasting นะครับ ก็ค่อนข้างแนะนำนะครับว่าเออเริ่มกินนะครับ ตั้งแต่มื้อเช้าด้วยแหละนะครับเนาะ แล้วก็อาจจะเป็นเริ่ม แปดโมงไปถึงเท่าไหร่ครับ เท่าไหร่ สี่โมงอะไรประมาณนี้ ก็คือไม่กินดึกนะครับเนาะ โอเค อ้อ แทรกนิดนึงครับ อ่า เรื่องของตัว fasting นะครับ ฮอร์โมนกลูคากอนที่จะออกมานะครับ มันต้องขั้นต่ำนะครับ เราต้องอดอาหาร สิบสอง ชั่วโมงเป็นอย่างต่ำนะครับเนาะ ทานน้ำได้ ทานอาหารนี่น้ำพวกกลุ่มที่ไม่มีแคลอรี่ทานได้นะครับเนาะ โอเค ทีนี้แต่ว่าจริงๆแล้วนะครับ ในเรื่องของการลดน้ำหนักนะครับ สิ่งที่มัน work จริงๆ สิ่งที่มันถูกพิสูจน์แล้วว่ามัน มันมันได้ผลจริงๆนะครับ อ่ามันก็คือเรื่องของการ energy balance นะครับสมดุลพลังงานที่เราใช้ในแต่ละวัน กับ อาหารที่เราทานเข้าไปพลังงานจากอาหารที่เราทานเข้าไปนะครับ ยังไงก็แล้วแต่นะครับถ้าเราเผาผลาญจากทุกระบบรวมกันเนี่ยครับ มากกว่าพลังงานที่ได้จากอาหารนะครับ นานถึงระดับหนึ่งนะครับไขมันเราก็ลงอยู่ดีนะครับเนาะ ไอ เอฟ อาจจะไปช่วยให้เราควบคุมพลังงานที่เราได้รับน้อยลงนะครับแต่ว่าถ้าเรามีการควบคุมพลังงานในแต่ละมื้อดีอยู่แล้วนะครับ ไอ เอฟ ก็ไม่จำเป็นต้องทำก็ได้นะครับเนาะซึ่งโดยส่วนตัวกันนะครับเนาะก็ใช้เจ้าตัวโปรแกรม Body Key ในการช่วยควบคุมสารอาหารและพลังงานอยู่แล้วนะครับอย่างที่เราคนที่ทาน Body Key อย่างพวกเราก็จะรู้กันนะครับว่าโอ้เราทาน Body Key เนี่ยมันมันตัดพลังงานไปได้มากนะครับและที่สำคัญนะครับ Body Key ก็สะดวกมากเลยนะครับเนาะก็ก็สามารถทำให้เราเราจบหนึ่งมื้อได้ภายในไม่กี่นาทีนะครับอันนี้มันก็เป็นอะไรที่ตอบโจทย์อยู่แล้วในเรื่องของการควบคุมพลังงานและสารอาหารนะครับเนาะส่วนเรื่องของกระบวนการทำ ไอ เอฟ นะครับก็อันนี้ต้องบอกว่าแล้วแต่ศรัทธาครับไม่ว่าคุณจะทานโปรแกรมของ Nutrilite หรือไม่ได้ทานโปรแกรมของ Nutrilite นะครับคุณก็สามารถทำ ไอ เอฟ ได้นะครับเนาะมันอยู่ที่การจัดเวลาของคุณเท่านั้นเองนะครับแต่ถามว่าถ้าทำ ไอ เอฟ แล้วดีไหมนะครับถ้ามันไม่ได้เอฟเฟกต์กับชีวิตคุณเกินไปนะครับคุณยังมีแรงคุณนี่นั่นแล้วคุณเคยทำมานานๆแล้วนะครับคุณทำต่อได้มันไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนนะครับเนาะเพียงแต่ว่าถ้าคนที่อยากเริ่มทำ ไอ เอฟ ก็แนะนำนะครับเนาะเริ่มจากอ่าเริ่มอาจจะเริ่มจากไม่การไม่กินอาหาร สิบสอง ชั่วโมงก่อนไหมนะครับเนาะเพื่อ ตามกลับมาตามหลักนะครับให้เจ้าตัวฮอร์โมนกลูคากอนเนี่ยมันก็หลั่งแล้วนะเราแค่ไม่กินมื้อเย็นไม่กินดึกอะไรประมาณนี้สิบสอง ชั่วโมงนะครับเนาะทั้งนี้ทั้งนั้นอันนี้อยากจะบอกว่าตัวโปรแกรม ไอ เอฟ อ่าการทำ ไอ เอฟ นะครับเป็นเรื่องที่ทำก็ได้หรือไม่ทำก็ได้นะครับไม่ทำก็ลดน้ำหนักได้นะครับเนาะไม่ทำก็ลดไขมันได้นะครับแต่ทำก็ดีนะครับเนาะทำได้ก็ดีนะครับเนาะฉะนั้น และโปรแกรมของ Nutrilite เราก็สามารถ support กับได้ทั้งคนที่ทำ ไอ เอฟ และคนที่ไม่ทำ ไอ เอฟ นะครับเรียกได้ว่ามันขึ้นอยู่กับการวางแผนการกินของคุณนั่นเองนะ
แต่เหนือสิ่งอื่นใดนะครับ การทำ ไอ เอฟ นะครับ ก็ต้องระวังสำหรับกลุ่มบุคคลที่มีปัญหาดังนี้นะครับ
ครับวันนี้ก็เอาข้อมูลมาฝากประมาณนี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ